เกม PC กันอีกเช่นเคย แต่ว่าในเกม PC ในคลิปนี้นะครับจะเป็นเกมฟรีที่สามารถเล่นกับเพื่อนได้แล้วก็เป็นแบบ Open World นะครับสำหรับใครที่มองหาเกม Open World ด้วยเนี่ยก็คือห้ามพลาดคลิปนี้เลยนะครับก่อนที่เราเนี่ยจะไปดูกันนะครับก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยกดแชร์ไปได้แบ่งปันเกมให้กับเพื่อนๆหรือว่าใครที่อยากจะกดสนับสนุนผมเนี่ยก็สามารถกดสนับสนุนได้ที่การกดสมัครสมาชิก การกด Super Thanks หรือว่าจะเป็นการดูคลิปนี้ให้จบก็ถือว่าเป็นอันสนับสนุนผมที่เรียบร้อยแล้วเนาะเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาแล้วกันนะครับไปดูกันในคลิปกันเลยดีกว่า ไปดูกันเลย
Can you see forever we will go?
เกมใหม่ที่เพิ่งเปิดตัวมาแล้วก็เปิดตัวให้ทางฝั่ง PC ก่อนเลยนะ เพราะว่าตัวเกมนี้จะเปิดให้ทั้งตัวของ mobile ด้วยนะครับสำหรับตัวเกมที่มีชื่อว่า Once Human นั่นเองนะครับสำหรับตัวเกม Once Human เนี่ยจะเป็นเกมแนว Open World ที่จะบวกผสม Survival เข้าไปด้วยนะครับมันจะอยู่ในธีมโลกที่ล่มสลายนั่นเองนะครับแล้วก็ตัวเกมเนี่ยมันจะให้เราเอาชีวิตรอดครับของครับทรัพยากรต่างๆไปเรื่อยๆ ตัวเกมยังสามารถ craft item มากกว่าร้อยแบบเลยก็คือไอเทมมันมีเยอะมากๆ แล้วก็จะมีคลาสที่แตกต่างกันไปด้วย ตัวเกมก็จะมีระบบการสร้างบงสร้างบ้านด้วยเหมือนกัน ตัวเกมก็ยังสามารถเล่นกับผู้เล่นเล่นกับเพื่อนได้ด้วยเหมือนกันนะครับ ภาพกราฟิกก็ถือว่าสวยเพราะในการเล่นเกมนี้ก็จะเป็นภาพหมอกบุคคลที่ สาม นั่นเองนะครับ ก็สำหรับใครที่ต้องการจะเล่นเกมนี้เนี่ยก็สามารถไปลองเล่นเกมนี้กันดูได้เลยนะครับโอเคนะครับเราก็มาอยู่สำหรับเกมแนว shooting แล้วก็เป็นแนวประจนภัยกันบ้าง แล้วก็เป็นแนว เอ็ม เอ็ม โอ กันบ้างนะสำหรับเกมที่มีชื่อว่า Destiny ทู เกมแนวระดับ เอ เอ ที่เราเนี่ยจะไปประจนภัยในดวงดาวต่างๆ ในธีม shooting เอ พี เอส นั่นเองนะครับเนาะ ตัวเกมนะครับจะมีเผ่าต่างๆให้เราเลือกเยอะแยะมากมายนะที่เราสามารถเลือกได้แล้วก็ตัวเกมเนี่ยจะมีภารกิจต่างๆ ให้เราไปโลดแล่นกันเลยทีเดียวนะครับเนาะตัวเกมยังมีระบบ skill ระบบการสวมใส่นะครับเพื่อให้ตัวละครเนี่ยเราเก่งขึ้นด้วยเหมือนกันนะครับก็เป็นเกมที่น่าเล่นแล้วก็เล่นสนุกสามารถเล่นกับเพื่อนได้เป็นเกมฟรีนะครับเนาะเกมต่อมานะครับที่อยู่ในธีมซอมบี้แล้วก็เป็นแนวเอาชีวิตรอดกันอยู่นะครับสำหรับเกมที่มีชื่อว่า Unturned นั่นเองนะครับสำหรับตัวเกมนี้นะครับจะเป็นเกมยิงซอมบี้ที่จะอยู่ในภาพกราฟิกออกแนว polygon ซึ่งตัวเกมเนี่ยจะเป็นเกมแนวเอาชีวิตรอดที่สามารถเล่นกับเพื่อนได้เลยนะครับแล้วก็ตัวเกมเนี่ยจะมีโหมดต่างๆ แล้วก็ด่านต่างๆ ให้เราได้ไปเลือกเล่นกันนะครับจะมีทั้งหมด พี วี พี หรือว่าเล่นคนเดียวอย่าง พี วี อี ก็มีให้เราได้เลือกเล่นกันด้วย ตัวเกมก็จะมีภารกิจให้เราได้ไปทำกันด้วยนะครับสำหรับใครที่เบื่อสำหรับการเล่นแบบยิงซอมบี้ไปเรื่อยนะครับอยากมีภารกิจร่วมด้วยเนี่ยก็มีให้เราได้ไปทำแล้วก็ตัวเกมเนี่ยก็จะมีตัวของ mod ต่างๆ ที่เรานี่ยังสามารถนำมาสู่ในเกมได้ด้วยนะครับแล้วก็ map ภายในเกมค่อนข้างที่ใหญ่มันจะมีแบบห้าภูมิภาคให้เราได้ไปเล่นกันเลยนะครับเนาะก็ต้องบอกเลยว่าเป็นเกมที่เล่นสนุกเล่นเพลินเล่นกับเพื่อนได้แล้วก็ไม่กินสเปคของเครื่องด้วยสำหรับใครที่ต้องการจะเล่นเกมนี้เนี่ยก็สามารถไปลองเล่นเกมนี้กันดูได้เลยนะครับเกมที่เล่นชิลเล่นเพลินๆกันบ้างแล้วก็เป็นแนวตกปลา กันบ้างนะครับสำหรับตัวเกมที่มีชื่อว่า Russian Fishing โฟร์ นะครับสำหรับตัวเกมนี้นะครับจะเป็นเกมตกปลาที่เราเนี่ยจะอยู่ในโซนของรัสเซียนั่นเองนะครับแล้วก็ตัวเกมเนี่ยเป็นเกมที่ปล่อยสไลด์กับผู้เล่นมากๆไม่มีเนื้อเรื่องนะครับเราเนี่ยจะทำยังไงเราเนี่ยจะเดินหรือว่าจะวิ่งสำรวจป่าหรือว่าเราเนี่ยจะไปตกปลาก็ได้เหมือนกันนะครับซึ่งตัวด่านภายในตัวเกมหรือว่าสถานที่ภายในตัวเกมเนี่ยเขามีให้เราได้ไปผจญภัยกันมากถึง สิบเอ็ด แห่งเลยแล้วก็ปลาให้เราจับเนี่ยมากถึง แปดสิบ กว่าสายพันธุ์เลยนะครับแล้วก็ตัวเกมเนี่ยกราฟิกก็ถือว่าทำออกมาได้ดีนะครับแล้วก็ภาพมองในการเล่นเนี่ยจะเป็นภาพมองบุคคลที่หนึ่งนะครับสำหรับใครต้องการจะเล่นเกมนี้เนี่ยก็สามารถไปเล่นกันได้แล้วก็ตัวเกมยังสามารถเล่นกับเพื่อนได้ด้วยเหมือนกันนะครับก็ไปลองดูแล้วกันนะครับเนาะเกมในตำนานแล้วก็เป็นเกมที่เปิดมานานแล้วก็คนเล่นเยอะอย่างเกม Albion Online นะครับสำหรับตัวเกมนี้จะเปิดให้บริการทุกแพลตฟอร์มเลยทั้งมือถือก็เปิดนะครับตัวเกมเนี่ยจะเป็นเกมแนว Sandbox เอ็ม เอ็ม โอ อาร์ พี จี ก็คือเราเนี่ยสามารถ craft ของสร้างบ้านปลูกผักทำฟาร์มได้หรือว่าจะเดินเล่นก็ได้เหมือนกันแล้วก็ตัวเกมเนี่ยก็ยังสามารถเล่น พี วี พี ลง dungeon กับผู้เล่นก็ได้เหมือนกันนะครับตัวเกมเนี่ยก็จะมีระบบการอัปเกรดที่ค่อนข้างจะมีความแปลกมากๆเพราะว่าตัวของตาราง skill เนี่ยมันมีเยอะมากๆนะครับซึ่งเราอัปเกรดไปสายไหนก็สามารถเล่นได้ในสายนั้นเลยก็คือระบบการอัปเกรดมันเยอะแล้วก็การจัดปาร์ตี้การ พี วี พี ลงเล่นหรือว่าไปสู้กับฝั่งผู้เล่นเนี่ยค่อนข้างจะมีความอลังการงานสร้างมากๆเพราะว่าตัวเกมมันสามารถทีมแบบเป็นกองทัพเนี่ยไปสู้กันได้เลยก็คือนัวกันมากๆภาพกราฟิกภายในเกมเนี่ยมันจะเป็นภาพกราฟิกออกแนว polygon แล้วก็ตัวของภารกิจต่างๆเนี่ยก็จะมีให้เราได้ทำกันเยอะแยะมากมายนะครับหรือว่าจะไม่ทำก็ได้ก็แล้วแต่ว่าเราเนี่ยจะไปเล่นกันระบบขายของก็มีเหมือนกันนะครับสำหรับใครที่ชื่นชอบเกมในสไตล์แนวนี้นะครับแล้วก็ปล่อยสายผู้เล่นอย่างมากเนี่ยก็คือสามารถไปลองเล่นเกมนี้กันดูได้เลยนะครับเกมตกปลาที่ใครหลายๆคนก็ชื่นชอบกันแล้วก็เป็นเกมที่ภาพสวยมากๆอย่างเกมที่มีชื่อว่า Fishing Planet นั่นเองนะครับสำหรับตัวเกมนี้นะครับจะเป็นเกมตกปลาในทวีปต่างๆนะครับขึ้นอยู่กับผู้เล่นว่าเราเนี่ยจะไปอยู่ในทวีปไหนแล้วก็ตัวเกมเนี่ยยังสามารถออนไลน์เล่นกับผู้เล่นเล่นกับเพื่อนได้ด้วยนะครับตัวเกมนะครับจะมีปลามากกว่า สองร้อย กว่าสายพันธุ์ให้เราได้ไปเลือกจับกันแล้วก็รวมไปถึงสถานที่ที่เราเนี่ยจะได้ไปเลือกเล่นกันมีมากถึง ยี่สิบหก กว่าสถานที่เลยถือว่าเยอะมากๆตัวเกมนะครับยังมีสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงตามฤดูกาลด้วยอาจจะมีฝนตกแดดจัดมีหมอกก็แล้วแต่ว่าเขาเนี่ยจะสุ่มให้เราได้เจออะไรนะครับเนาะแล้วก็เราเนี่ยยังสามารถขับเรือชมวิวได้หรือว่าเราเนี่ยจะไปขึ้นเรือสำราญก็ได้เหมือนกันก็ถือว่าค่อนข้างที่ทำออกมาได้ค่อนข้างที่ดีมากๆเลยนะครับภาพกราฟิกก็ถือว่าสวยงามมากๆนะครับสำหรับใครที่ต้องการจะเล่นเกมนี้เนี่ยก็สามารถไปลองเล่นเกมนี้กันดูได้เลยนะครับเกมแนวเอาชีวิตรอดสุด hardcore กันบ้างนะครับสำหรับเกมที่มีชื่อว่า Muck นั่นเองนะครับสำหรับตัวเกมนี้นะครับเป็นเกมที่ต้องบอกเลยว่าใครที่ ชื่นชอบเล่นเกมแนวเอาชีวิตรอดเล่นเป็นเพลินเล่นสนุกสนุกเล่นตลกตลกแล้วก็หาเกมยากๆเล่นอยู่เกมนี้ค่อนข้างจะตอบโจทย์เพราะว่าตัวเกมเนี่ยจะเล่นเอาชีวิตรอดแบบไม่มีที่สิ้นสุดเพราะว่าตัวเกมมันจะสุ่มปีศาจมาทำร้ายเราอยู่เรื่อยๆยิ่งเราเนี่ยเล่นไปนานๆนะครับเก็บวันไปได้นานๆนะครับตัวเกมเนี่ยก็จะยากขึ้นเรื่อยๆแล้วก็ของที่เรา craft ได้เนี่ยก็จะมีเยอะแยะมากมายให้เราได้เลือกเล่นกันด้วยตัวเกมเนี่ยเมื่อเราตายนะครับหรือว่าเพื่อนตายหมดนะครับเกมจะ reset ไปเล่นใหม่ทั้งหมดเลยเป็นเกมที่ค่อนข้างจะเล่นสนุกเล่นสนุกแล้วก็ฮามากๆเลยนะครับเนาะก็ภาพกราฟิกมันจะเป็นแนว polygon นะครับสำหรับใครอยากจะที่จะเล่นนะครับก็สามารถไปลองเล่นกันได้เป็นเกมฟรีที่เปิดให้เล่นกันแล้วก็เล่นกับเพื่อนได้มากถึงแปดคนเลยทีเดียวก็ถือว่าเยอะพอสมควรนะครับเนาะที่มีชื่อว่า Tower of Fantasy นะครับสำหรับตัวเกมนี้เป็นเกมที่เปิดให้บริการทั้งมือถือแล้วก็ฝั่ง พี ซี ตัวเกมเนี่ยจะเป็นเกม อาร์ พี จี ที่อยู่ในธีมแนวไซไฟไซไฟหน่อยแล้วก็ตัวเกมเนี่ยจะเล่นตามเนื้อเรื่องเล่นตาม quest ไปเรื่อยๆนะครับหรือก็ตัวเกมก็ยังมีโหมดอื่นนอกเหนือจากเนื้อเรื่องให้เราได้ไปเลือกเล่นกันนะครับตัวเกมเนี่ยจะมีระบบการตกแต่งตัวละครได้ตามที่เราต้องการเลยเพราะว่าตัวเกมมันตกแต่งได้ค่อนข้างที่จะมีความละเอียดค่อนข้างจะมากเลยนะครับตัวเกมเนี่ยจะสามารถเลือกไอเทมหรือว่าสวมใส่ไอเทมได้มากถึงสามชนิดแล้วก็แต่ละชนิดก็จะมีธาตุแตกต่างกันไปแล้วก็จะมีการแพ้ธาตุของเกมนี้ด้วยนะครับเกมนี้ก็จะมีระบบธาตุที่จะเข้ามาก็เช่นพวกระบบธาตุจะเป็นไฟน้ำแข็งแล้วก็ไฟฟ้านะครับที่จะมีการแพ้ทางกันแล้วแต่ว่าเราเนี่ยจะไปเลือกเล่นว่าจะเอาธาตุแนวสไตล์แนวไหนแล้วก็ตัวเกมเนี่ยจะก็จะมีระบบการสุ่มกาชาปองด้วยนะเพื่อจะได้ไอเทมต่างๆมาสวมใส่ให้แก่ตัวละครแล้วก็มีความแรงเพิ่มมากขึ้นนะครับสำหรับใครที่ชื่นชอบเกมนี้แล้วก็ภาพเกมนี้เนี่ยมันจะเป็นภาพมองสไตล์บุคคลที่สามแล้วก็ภาพมันจะออกแนวสไตล์อนิเมะนะครับใครที่ชื่นชอบก็สามารถไปลองเล่นเกมนี้กันได้เลยนะครับโอเคนะครับเราก็มาอยู่สลับเกมต่อมาที่เป็นเกมแนวล่าสัตว์กันบ้างนะครับสำหรับตัวเกมที่มีชื่อว่า The Hunter Classic นั่นเองนะครับสำหรับตัวของ The Hunter Classic เนี่ยจะเป็นเกมล่าสัตว์เล่นกับเพื่อนได้มากถึงเจ็ดคนเลยแล้วก็ตัวสัตว์เนี่ยเราเนี่ยยังสามารถไปเลือกล่าได้มากถึงสี่สิบห้ากว่าสายพันธุ์เลยก็เป็นสัตว์ที่หลายๆคนก็น่าจะรู้จักกันดีนะครับอยู่ในป่าเนาะมีทั้งการซื้อตัวของเสื้อผ้าอาวุธต่างๆด้วยเหมือนกันนะครับภาพในการเล่นเกมนี้นะครับจะเป็นภาพมองบุคคลที่หนึ่งนะภาพกราฟิกก็ไม่ได้สวยอะไรมากแต่ว่าระบบก็ค่อนข้างทำออกมาได้ดีมากๆนะครับสำหรับใครต้องการจะเล่นเกมนี้เนี่ยก็สามารถไปลองเล่นเกมนี้กันดูได้เลยนะครับเกมในตำนานแล้วก็น่าจะยังมีคนเล่นอยู่แล้วก็เป็นเกมฟรีนะครับสำหรับเกมที่มีชื่อว่า Infestation The New Z หรือว่าเรารู้จักกันดีในนามเกม War Z ที่เราคุ้นหูคุ้นตากันครับซึ่งตัวเกมเนี่ยจะเป็นเกมเอาชีวิตรอดที่อยู่บนโลกที่ล่มสลายจากเชื้อไวรัสซอมบี้นะครับที่เราเนี่ยจะต้องไปต่อสู้กัน ซึ่งตัวเกมเนี่ยมันไม่ได้มีแค่การต่อสู้กันเพียงอย่างเดียวนะมันสามารถไปเล่นกับเพื่อนยิงกันเป็นแบบ ห้า วี ห้า เป็นแบบ Battle Royale จะไปเล่นโหมดดั้งเดิมแนว Survival ยิงซอมบี้ loot ของก็ได้เหมือนกัน ซึ่งตัวเกมเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับว่าเราเนี่ยจะเล่นในโหมดไหน แต่ว่าตัวเกมหลักๆ ก็คือเอาชีวิตรอดจากซอมบี้นั่นแหละนะครับแล้วก็ในการตายนะครับของจะตกแล้วเราเนี่ยสามารถไปเก็บของคนตายได้ด้วยเหมือนกัน เอามาเป็นของเราได้ด้วยนะครับแล้วก็นำไปขายได้ด้วยเหมือนกันนะครับภาพกราฟิกก็ต้องบอกเลยว่าตัวของ PC หรือว่าคอมสเปคต่ำก็สามารถเล่นได้นะครับเป็นเกมที่เล่นได้ทุกเครื่องเลยก็ว่าได้เลยนะครับเพราะว่ามันเป็นเกมที่เปิดมานานแล้วนะ สิบ เกมแนว Open World เล่นกับเพื่อนแล้วก็เป็นเกมฟรีนะครับก็หวังว่าท่านผู้ชมเนี่ยน่าจะชื่นชอบคลิปนี้กันเนาะก็สำหรับคลิปนี้ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับผม